เรื่องชั้นสิบสี่ นะเรื่องชั้นสิบสี่เมื่อวานนี้เขาก็มีการไต่สวนพยานนะครับมีเจ้าหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์ มีอธิบดีมี ใครอีกอ่ะพวกผู้คุมนะผู้บัญชาการเรือนจำอดีตผู้บัญชาการเรือนจำอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็ไปให้ข้อมูลนะครับไปให้ศาลเนี่ยศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ไปให้ ศาลไต่สวนนะครับปรากฏว่าในนั้นเนี่ยศาลเขาเปิดให้ประชาชนทั่วไปนะ ให้เข้าไปรับฟังได้เป็นการพิจารณาคดีอย่างเปิดเผยนะหลังจากที่ตอนแรกเนี่ยทนายความของนายทักษิณคือนายวินยัตชาติมนตรีเนี่ยยื่นพยายามจะยื่นต่อศาลร้องต่อศาลว่าขอเป็น ว่าไต่สวนแบบปิดได้ไหมอะไรเงี้ยนะแต่ศาลไม่อนุมัติก็คือให้ไปนั่งฟังได้แต่ห้ามไปอัดเทปห้ามไปอัดคลิปวิดีโอคือมือถือเนี่ยเวลาเราเข้าศาลเนี่ยนะครับเปิดไม่ได้อยู่แล้วนะแต่มาเล่าให้ฟังได้ว่าอ๋อรวมๆแล้วเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ คุณหมอวรงค์นะครับคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมซึ่งก็เป็นหนึ่งใน ผู้ที่ไปร่วม รับฟังการไต่สวนด้วยนะในฐานะประชาชนที่สนใจเรื่องนี้ นะ แล้วก็ไปทุกนัดนะฮะนัดแรกก็ไป คุณหมอวรงค์ออกมาเล่าให้ฟังครับผ่าน เฟซบุ๊ก ของท่านเนี่ยนะครับบอกว่ามีโอกาสไปฟังการไต่สวนคดีนักโทษชั้นสิบสี่ ครั้งล่าสุดเมื่อสิบห้ากรกฎาคม ศาลจะเข้มงวดนอกจากห้ามโทรศัพท์มือถือแล้วยังไม่ให้นำกระดาษปากกาเข้าไปบันทึก แต่ให้เพื่อพี่น้องที่ติดตามการไต่สวน อย่างทันต่อความจริง เนื่องจากศาลไม่ได้ห้ามการสรุปเผยแพร่การวิเคราะห์แต่ไม่ให้เผยแพร่แบบคำต่อคำที่มีผลต่อการให้ความจริงจากปากพยานท่านต่อไป นะก็เลยจะมาวิเคราะห์ภาพรวมทั้งหมดที่ได้ฟังมาเอออันนี้น่าสนใจนะครับ หมอวรงค์บอกว่า สิ่งที่วิเคราะห์ได้ก็คือ การเคลื่อนย้ายนักโทษ จากสถานพยาบาลในเรือนจำมาที่รถพยาบาล แต่ละปากให้ข้อมูลไม่ตรงกัน การส่งนักโทษออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปที่โรงพยาบาลตำรวจ ข้อมูลของบุคลากรแต่ละชุดก็ให้ข้อมูลไม่ตรงกัน การรับนักโทษมานอนชั้นสิบสี่ก็ขัดแย้งกับความเห็นพยานบางท่าน ที่สังเกตมีข้อมูลให้เตรียมความพร้อมของบุคลากร ช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมอาจมีเหตุที่ต้องส่งนักโทษไปรักษาข้างนอก ซึ่งในความเป็นจริง การเกิดเหตุฉุกเฉินว่านักโทษจะมีอาการกำเริบไม่น่าจะมีการทราบล่วงหน้าอันนี้อันที่หนึ่งนะที่เป็นพิรุธที่หมอวรงค์สรุปให้ฟังคือ คือมี มีข้อมูลบอกบอกเจ้าหน้าที่ ในเรือนจำบอกอ้าวเตรียมความพร้อมนะ เดี๋ยวเย็นวันนี้ คือวันที่ยี่สิบสองเนี่ยอาจจะมีเหตุต้องส่งนักโทษ นะ ไปรักษาข้างนอกคำถามคือรู้ได้ยังไงอ่ะ รู้ได้ยังไงว่านักโทษที่เพิ่งเข้าไปเนี่ยนะ จะมีอาการ ป่วยคือป่วยเนี่ยอาจจะพอรู้ได้แต่ว่าจะป่วยหนักถึงขนาดจะต้องเตรียมตัวส่งไปรักษาข้างนอกอันนี้พิรุธที่หนึ่งนะ ซึ่งหมอวรงค์บอกว่าคุณหมอวรงค์เขาก็เป็นหมอบอกเรื่องแบบนี้เนี่ยนะครับ การเกิดเหตุฉุกเฉินว่านักโทษจะมีอาการกำเริบไม่น่าจะทราบล่วงหน้านะ เออ แล้วก็การส่งทีมไปเฝ้านักโทษที่ชั้นสิบสี่ ฟังดูแล้วคุณหมอวรงค์ใช้คำนี้เลยนะครับ ชุดนี้มีการซักซ้อมมาอย่างดีหมายถึงพยานชุดนี้นะ มีการซักซ้อมกันมาอย่างดี แปดถึงเก้า คน ตอบเหมือนกันเลย ชุดคำพูดเหมือนกันซ้อมมาดีมาก แต่ให้ข้อมูลไม่ตรงกับความเป็นจริง หมายว่า แปดเก้า คนที่เป็นพยานน่ะนะเกี่ยวกับเรื่องทีมที่ไปเฝ้านักโทษเนี่ยชั้นสิบสี่เนี่ย ฟังจากคำพูดเนี่ยคือเหมือนกับซ้อมคือเตรียมกันอ่ะอ่าอะไรประมาณนั้นเพราะว่าคำพูดชุดข้อมูลตรงกันแต่ไอชุดข้อมูลที่ให้มาเนี่ยนะครับ ในรายละเอียดมันเป๋ นะ เพราะไม่ได้ซ้อมมานะ สังเกตดูชุดนี้ซ้อมมาดีแต่ข้อมูลไม่ตรงกับความเป็นจริงคือพอพอลงรายละเอียดถูกซักรายละเอียดเนี่ยนะมาเขาซ้อมกันระดับหนึ่งอะแต่พอโดนซักรายละเอียดเป็นรายละเอียดที่ไม่ได้ซ้อมกันอ่ะ อันนี้ข้อมูลก็จะเป๋แล้วก็ไม่ตรงกับความเป็นจริง ส่วนข้อมูลจากระดับบริหารของกรมราชทัณฑ์แต่ละท่านก็ซักซ้อมมาดีแต่ข้อมูลก็ขัดแย้งกับข้อเท็จจริง มีบางท่านอ้างการประชุมแต่เมื่อถามอีกชุดหนึ่งเรื่องการประชุมเดียวกันบางคนงงเพราะไม่เคยเห็นเอกสาร นะ เหมือนทำเอกสารขึ้นมาใหม่ ส่วนประเด็นการเจ็บป่วยที่อ้างว่าฉุกเฉินของนักโทษฟังไปฟังมาให้ความรู้สึกว่าตอนส่งนักโทษออกจากโรงพยาบาลอ้างโรคหนึ่งที่ร้ายแรง แต่เมื่อไปรักษากลับรักษาอาการอื่น อันนี้อันนี้ชัดเจนเลยนะ นึกออกไหมฮะหมายความว่าตอนจะเอาออกเนี่ยบอกโอ้ยถ้าไม่พาไปนี่แย่แน่เลยนะ อ่าหัวใจเต้นเท่านั้นความดันโลหิตเท่านี้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะโอ้หายใจไม่ออกนั่นออกมันต้องรีบไปส่งโรงพยาบาลต้องไปโรงพยาบาลที่มีเครื่องมือดีๆนะอันนี้คือข้ออ้างในการที่จะต้องส่งนักโทษออกไปรักษาข้างนอก แต่พอถึงเวลาไปรักษาข้างนอกจริงคือไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจจริงเนี่ยนะครับ กลับกลายเป็นรักษาอาการอื่นไง อ้างโรคหนึ่งรักษาอีกโรคหนึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งประเด็นนะครับ คุณหมอวรงค์บอกว่า ทำไมถึงบอกว่าไปรักษาอาการอื่นก็เพราะยาที่ใช้รักษาเนี่ยเป็นยาที่ใช้ไม่ได้แบบรักษาโรคซับซ้อนอะไรเห็นไหมมันจะผูกพันกันนะบอกว่าเป็นโรคนี้อ่ะที่มาดูใช้ยาเป็นยาแบบ ไม่ใช่ใช้รักษาโรคที่มีอาการซับซ้อนหรือร้ายแรง โรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็มียาชนิดนี้หมายถึงว่ายาที่ให้ นักโทษที่ชั้นสิบสี่กินน่ะ หรือฉีดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็มีทำไมต้องเอา มารักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ นะ เออโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็มียาชนิดนี้สามารถรักษาได้และอาการต่างๆก็ทุเลาลงเพียงแค่สองวันเท่านั้น การอยู่ต่อเนื่อง การรักษา นะ การอยู่ต่อเนื่องการรักษาโรคที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโรคที่เป็นเหตุของการอยู่โรงพยาบาล นะคือสรุปให้ฟังอีกนิดหนึ่งแปลง่ายๆคือว่า สาเหตุที่ต้องอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเป็นการรักษาโรค นะที่ไม่ต้องการรักษาการต่อเนื่องใดๆเลย นะครับเอ่อ มาถึงตอนนี้คุณหมอวรงค์สรุปเลยนะครับว่า มาถึงตอนนี้ก็พอที่จะคาดเดาได้ว่า นักโทษชั้นสิบสี่ ป่วยหนักจริงหรือไม่มีเหตุผลต้องนอนยาวถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันไหม ที่สำคัญ แม้จะมีพยานบางท่านบอกว่านักโทษป่วยหนักยาวต่อเนื่อง ที่แปลกใจคือมาหายในวันที่ได้รับการพักโทษกรณีพิเศษ และสามารถกลับบ้านได้ทันที ชนิดเรียกได้ว่า เมื่อได้พักโทษอาการก็หาย กลับบ้านได้ทันที สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ มีกรณีบางคนให้การที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง อันนี้หมอวรงค์เตือนนะบอกว่าต้องระวังให้ดี เพราะสิ่งที่เตรียมมาพูดหรือซักซ้อมมา บางคนไม่รู้ว่าไม่ตรงกับความจริงเพราะมันมีหลักฐานบางอย่างที่พร้อมจะเสนอให้ศาลท่านถ้าเปิดออกมาถือว่าให้การเท็จยกกลุ่ม นะเออหมอวรงค์นี่ใช้คำว่าดูแล้วเนี่ยนะมีสิทธิ์โดนน็อกเลยนะ มีสิทธิ์โดนน็อกเลยเพราะว่า คือแม้ว่าพยานบางส่วนจะบางกลุ่ม นะจะให้การตรงกันแต่ว่า ตรงกันนี่คืออะไรพูดตรงกันแต่อาการพูดตรงกันนั้นมันไปขัดแย้งกับข้อเท็จจริง อันนี้แหละศาลท่านก็น่าจะดูออกนะศาลท่านก็น่าจะดูออก นะครับอันนี้ก็เป็น บทสรุปที่คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมเนี่ยนะครับซึ่งท่านไปนั่งฟังการไต่สวนมาทุกนัดเนี่ย เอามาสรุปให้ฟัง เรื่องนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับไอ้ข้อมูลทำนองนี้นะเราเองก็ได้รับรู้ออกมาเป็นระยะระยะนะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งคำถามตั้งประเด็นของคุณหมออย่างเช่นหมอตุลหรือหมอวรงค์เองหรือการตั้งคำถามของคนที่จับประเด็นเรื่องนี้เรื่องชั้นสิบสี่เนี่ยนะฮะ แล้วเดี๋ยวอีกนัดหนึ่งเนี่ยนะครับ จะเด็ดกว่านี้อีกนะ เพราะอย่าลืมว่าศาลได้ทำหนังสือไปถึงแพทยสภา นะ เชิญตัวแทนหมอจากแพทยสภาเนี่ยมาให้การ นะครับมาให้ศาลเนี่ยไต่สวนทวนความว่าข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการรักษาอะไรต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง แล้ว แพทยสภาก็ส่งคุณหมอไปหกท่านนะครับนำโดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา อ่านะครับอุปนายกแพทยสภาคนที่หนึ่งโอ้โหอันนี้แหละสนุกครับคุณผู้ชมครับ สนุกตรงไหนล่ะฮะ สนุกตรงที่ว่า ไอ้เรื่องนิยายที่มันแต่งขึ้นแล้วเอาความรู้ทางการแพทย์มาเป็นองค์ประกอบเพื่อให้ดูความน่าเชื่อถือเนี่ย มันจะถูกจับเท็จด้วยคนที่เขารู้ทางการแพทย์จริงๆก็คือคุณหมอนี่แหละ หมออาจารย์หมอหมอผู้ใหญ่ซึ่งในแต่ละสาขาเขาก็จะมีผู้เชี่ยวชาญแต่ละสาขาราชวิทยาลัยแต่ละสาขาใช่ไหมเอาหมอโรคกระดูกมาเนี่ยออร์โธปิดิกมาเนี่ยนะ เขาก็จะบอกเลยว่าไอ้ผ่าตัดนิ้วล็อกเจาะกระดูกตรงนั้นตรงนี้เนี่ยผ่าตัดเสร็จแล้วมันจะต้อง พักรักษาตัวเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเป็นครึ่งปีหรือเปล่า ซึ่งในความเป็นจริงไม่ใช่ เหมือนที่เรารู้เรารับทราบคือหมอก็บอกว่าไอ้ผ่าแบบนี้เนี่ยนะครับเราไปโรงพยาบาลเราเป็นเองเนี่ยนะครับ ผ่าเสร็จก็ กลับบ้านได้เลย นะตีปิงปองยังได้เลยฮะเพราะเราใช้มือขวาเราผ่ามือซ้ายเราตีปิงปองมือขวา เออยกเว้นไปแทงสนุกก็อาจจะไม่ถนัดหน่อยนะต้องมันต้องโกง <laughs> อะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ไอ้เรื่องแต่งที่ถูกแต่งขึ้นมาโดยกระบวนการที่ช่วยทักษิณเนี่ย มันจะถูกแหก แหกโดยความจริงแหกโดยความรู้แหกโดยความเชี่ยวชาญของคุณหมอ นะเหมือนที่เขาบอกว่าเมื่อความจริงปรากฏความเท็จมันจะหายไปหมดเลย นะครับนี่ก็ใกล้แล้วนะครับนี่แหละ ถึงบอกว่าการไต่สวนเนี่ย นะการไต่สวนเรื่องนี้นะครับมันจะทำให้สังคมเนี่ยได้เห็นความกระจ่างมากขึ้นนะอันนี้นะครับก็ติดตามกันต่อเพราะว่าเดี๋ยวยังจะมี หมอจากโรงพยาบาลตำรวจนะเมื่อวานนี้จะเป็นฝั่งราชทัณฑ์นะครับ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นฝั่งโรงพยาบาลตำรวจแล้วก็จะเป็นฝั่งแพทยสภานะครับนี่รวมถึง อื่นๆที่เกี่ยวข้องที่ศาลท่านได้ออกหมายเรียกมาให้เป็นพยานนะครับ